ก็สวัสดีนะครับพี่น้องครับ วันนี้เพราะว่าผม มาแกล้งน้องซันนะครับ เพราะว่า คลิปก่อนๆทุกคน คลิปก่อนนะครับน้องซันมาแกล้งผมนะ ผมก็จะมาแกล้งคืนนะจัดไปนะผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่าน้องซันต้อง ไม่รู้หรอกว่าน้องซันจะตกใจนะครับ อันนี้คือเกมน้องซันนะผมไม่เกี่ยวนะ ครับ ผมจะมาแกล้งน้องซันนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอันนี้คือช่องน้องซันนะ แต่ว่าผมจะแกล้งอะไรเฉยๆเรานับก็จะมาบอกว่าแบบนี้ก็ มาทำอะไรผิดพลาดนะครับก็ เดี๋ยวเรามาบอก ตัวมาลาจริงๆ วันนี้ครับเราจะมาเอาคืนนะครับ เออไม่ใช่นะครับผมไม่แกล้งน้องซันนะลืม แต่ครับมันก่อนน้องซันก็แกล้งผมนะครับ อย่าลืมนะครับน้องซันมาแกล้งผมก่อนครับตอนนี้ผมก็ต้องเอาจริงใช่แล้วครับผู้ชมครับ ก็ ไปเจอกันครับนะครับ ผมจะทำให้ของมันเละเลยนะครับ ในนี้เขาดูนะครับ ผมจะทำให้ของมันเละนะอุ้ย ไม่จริงอะนะครับผมจะทำ อะไรวะ มาครับผมจะทำให้ของมัน เละเลยครับ เพราะว่าน้องซัน สร้างบ้านไม่อะไรวะ เราต้องเอานี่ โอ้ยสันดานเนี่ย แล้วก็เอา นี่ทุกคนครับไอ้สันมันจะไม่รู้เลยวะ คาตาผมเนี่ยผมไม่เกี่ยวเลย
แม่มึงเห็นแม่มองนึงแม่ อ่ะคือบ่แล้วจักมองนี่กูไปมองนั่นกับมองนี่อยู่นี่ เอาจักมองแม่เอาตัดสินใจกูมีอยู่แบบ เดียวแหละ
ครับผมจะมาแกล้งไอ้ซัน ครับผมจะเอาอันนี้ ตัวไอ้ซันนะครับผมจะ บอกเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำยังไง นี่กัน ไอ้ซันมันเลี้ยงหมูตัว เดี๋ยวมันกันว่ามันเลี้ยงอะไรบ้างอะ เดี๋ยวขึ้นดูเดี๋ยวขึ้นดูว่า ไม่นะปวดโหด ดูนะ ดูจ้ะ อีกนะมันดักหน้าผมไม่เกี่ยวนะ ผมจะทำมัน เละเลย ทำให้มันเละๆเลยทุกคน เออเราเปิดดูครับมันจะตกใจแน่นอน อีทุกคนผมแกล้งซันนะแต่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยวผมอันนี้ผมไม่ได้แกล้งซันหรอก ผมแค่ทดสอบ เอาคืนให้ซันวันนี้เอาคืน นี่ ประมาณอย่างนี้ทุกคน ผมก็จะทำเป็นนี้ มันขังอะไรวะ มันขังอันนี้นะ โอ้เจ็ดโตนเจอ10โตน โตนไม่มีหรอกทุกคน ทุกคนเอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ รอซันนะ ผมก็ แกล้งซันนะ เออแกล้งอะ เดี๋ยวผมจะเอา คลิปไปตรงนี้นะครับทุกคนแต่ว่าผมออกนะ เดี๋ยวผมออกกัน เดี๋ยวฉันรู้นะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมอัดนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ทำตัวเนียนๆนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดู เราทำไงวะ ไปเล่นไอจีต่อมันนะครับ เราอย่าให้มันรู้นะครับถ้ามันรู้นี่ชิบหายทุกคน เราไม่ได้แกล้งแล้วครับ
เบลมีข่าวดีจะมาบอกค่ะทุกคน Lazada 66 นี้นะคะ เขาใจดีแจกคูปองส่วนลดค่าน้ำค่าไฟถึง 666
คิดไปเองหรือเปล่านี่
นี่ผมจะแกล้งนะครับ ทุกคนครับผมจะเล่น Attack on Titan ของซันครับ ไปดูกันนะว่าซันจะ โกรธไหมมันโกรธแล้วผมเตรียมกดคือหมายครับของมันนะครับ ผมทำให้บ้านมันพังแล้วครับ แต่คนผมไม่แกล้งนะผมบอกว่า ผมที่เห็นว่าเอาคืนมันเฉยๆผมจึงด่าเขาเลย
เที่ยวไปแดงนี่กินไก่
มาผมจะเล่นช่วยมัน
อายุเขาประมาณ โคไก่เนาะ
เฮ้ยเป็นไง เฮ้ย อะไรวะจับข้า โอเคผู้ชม ผมว่า ผม ขอแค่นี้นะผู้ชม